เมื่อผมรายงานยอดเสร็จนะครับ
เมื่อวันอังคารที่ 10 กันยายน
หน่อยกันเฉพาะประจำที่เลยครับ
พุทธศักราช 2556 เวลา 17:30 น.พลตำรวจตรีอนุรักษ์แตงเกษม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ณ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 กันยายน
พันตำรวจเอกต่อพงษ์ตันตะวานิช
ของตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองในวันนี้
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า
ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัด
อย่างเคร่งครัด และขอให้ยึดถือในวันนี้ก็ประกอบด้วยทั้งเจ้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ระดมกวาดล้างอาชญากรรมอย่างน้อยเดือนละ 10วัน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนพุทธศักราช
กำนัน ผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันนะครับตลอดจน
2556 อย่างจริงจังและต่อเนื่อง
ประชาชนในพื้นที่
เพื่อกวดขันการจับกุมแก๊งมิจฉาชีพ ที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน ปิดล้อมตรวจค้นสถานที่เสี่ยง แหล่งมั่วสุม แหล่งอบายมุขซึ่งเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม สร้างความปลอดภัยให้ชีวิตและทรัพย์สิน และสร้างความอุ่นใจให้แก่พี่น้องประชาชน โดยตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 กันยายน พุทธศักราช 2556 และได้กำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม พร้อมกันทุกหน่วยงานในครั้งนี้ ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพว่าที่ร้อยตรีวิมุตติไอรากุรวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน